สวัสดีครับ วันนี้ Hearr Dearw ก็จะพา มาดูบรรยากาศของงานวันเด็ก ของจังหวัดร้อยเอ็ดณบริเวณบึงพลาญชัย ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ นี่ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ของวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดนะครับ ดูแล้วจะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับหนูน้อยขับสบายเลย เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆวิทยาลัยการอาชีพ วันนี้ Hearr Dearw พามาเดินดูวันเด็กแห่งชาติของจังหวัดร้อยเอ็ด มีบางช่วงที่ต้องตัดเสียงออกนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ โซนนี้ก็เป็นฝ่ายป้องกันสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มีรถดับเพลิงและอุปกรณ์การดับเพลิงให้เด็กๆได้ชมกัน นี่ก็เป็นชุดดับเพลิงนะครับ เอามาโชว์อย่างครบชุดเลยทีเดียวครับเสื้อชูชีพก็มี พวกนี้ก็อุปกรณ์การดับเพลิงถังดับเพลิงครับ และรถดับเพลิง เป็นแบบนี้แหละครับใส่โมเดลยืนโชว์นะครับครบชุดเลยครับ สังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เดี๋ยวพามาดูซุ้ม หน่วยกู้ชีพสาเกตนคร ตอนนี้กำลังสาธิตการ ซี พี อาร์ นะครับ การปฐมพยาบาล กับหุ่นจำลองของคน นะครับกดลงไปไฟสีแดงมันก็กระพริบกระพริบนะครับ แสดงว่าทำถูกต้องครับ เด็กๆก็ได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ดูแล้วมีอนาคตเลยครับ เป็นซุ้มของหน่วยกู้ชีพสาเกตนครครับ เดี๋ยวพามาดูซุ้ม ผู้พิการครับ ไม่ว่าจะพิการทางสายตา หรืออื่นๆ นี่กำลังนั่งประดิษฐ์ประดอย เป็นโรงเรียนผู้พิการ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นส่วนของนักเรียน นี่ก็เป็นซุ้มของคูโบต้าร้อยเอ็ดนะครับ กำลังเล่นเกม การชูตลูกฟุตบอล Hearr Dearw ไม่เรียกว่าบูธเบิร์ดอะไรนะครับ เรียกซุ้มนะครับ ตามสไตล์ Hearr Dearw หลังจากนั้นก็จะเดินเข้าไปดูบริเวณเกาะกลางบึงพลาญชัยนะครับ ก็คงจะพาเดินดูพอสังเขปนะครับ ที่ผ่านมา Hearr Dearw พาดูบริเวณรอบนอกบริเวณลานหน้าบึงพลาญชัยครับ ตอนนี้ก็จะพาเดินไปดูบริเวณเกาะ กลางบึงพลาญชัย โดยเฉพาะบริเวณสนามบาสเกตบอล ก็มีซุ้มต่างๆให้ดูอย่างมากมาย ช่วงนี้คนจะค่อนข้างเยอะสักหน่อย ซุ้มทางด้านซ้ายมือก็มีเกมบิงโกด้วยครับ เป็นส่วนของสถานศึกษาของเอกชน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนพาณิชยการพลาญชัย
นู้นนะคะ ขยับขึ้นมาเลยลูก อ่าชื่ออะไรลูก เนเน่ น้องเนเน่นะคะ เนเน่หมุนลูก
และตามไปด้วยวิทยาลัยเทคโนโลยีธีรพาดา Hearr Dearw จะพาย้อนไปดูโซนของโรงเรียนศึกษาพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวจะผ่านเลยไปดูแถวกล้องดูดาวทะเลสโคปซะเลยครับ เด็กๆให้ความสนอกสนใจเป็นอย่างมาก เดี๋ยว Hearr Dearw ก็จะขอดูด้วยสักนิด กล้องอันนี้ไม่เห็นก็ต้องไปดูกล้องอันใหม่สิครับ ไม่ไม่กลับหัวกลับหางฮะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเหมือนไอ้ตัวเลนนะคะมันจะเป็นภาพสีหัวกลับอยู่แล้ว
อ๋อครับ ขอบคุณครับ จากจากไหนครับเนี่ย
อะไรนะคะ
จากจากที่ไหน
จากโพนทองค่ะพันวิทย์โพนทองพัฒนาวิทยา
อ๋อครับผม ถ้าบังเอิญได้ติดเสียงเพลงเข้ามา Hearr Dearw ก็จะเป็นต้องปิดเสียงส่วนของไฟล์วิดีโอไว้ก่อนครับ เพื่อเป็นการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ สรุปแล้วงานวันเด็กณบึงพลาญชัย จังหวัดร้อยเอ็ด มีความคึกคักเป็นอย่างมากครับ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก คึกคักมากครับ ครับเฮียเดี่ยวก็จะพาเดินดูแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันเด็กปีนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ครับเฮียเดี่ยวก็จะพาเดินดูแค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ